เกิดเรื่องแล้วนะครับ งานนี้พ่อฮักน้องอิงแพ้ พ่อฮักคนไหน แพ้อะไร เกิดเรื่องอะไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเนี่ยเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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  <laughs> โอ้โห นานๆจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้น่ากลัวเอาจริงนะครับ ศึกระหว่างพ่อฮักน้องอิงสองคนนี้นะครับศึกอะไร ก็ค่อยๆตามไปแล้วจะเฉลยแล้วมีคลิปให้ดูด้วยว่าทำไมถึงเรียกศึก ระหว่างพ่อฮักนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ ต้องบอกก่อนเป็นเรื่องดี ไม่ใช่เรื่องไม่ดี เป็นเรื่องดีจริงๆนะครับ ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังขึ้นทำให้ลูกสาวดังขึ้น แต่มันเป็นศึกภายในที่มันเกิดขึ้น ทั้งสองคนอาจจะไม่ได้เรียกว่าศึก แต่ลุงใช้คำพูดว่าศึก เพราะว่ามันเป็นการท้าทายที่จะทำให้มันได้มากได้เหนือได้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ ศึกอะไรก่อนไป นี่นี่นี่ดูแลตัวเองด้วย ใช้แว่นทั่วๆไปนะครับ มันไม่มีตัวกรองแสง มันเป็นเลนส์พลาสติกกรอบๆห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบกรอบๆหักๆลายๆทำให้แสบตาน้ำตาไหลเกิดจากมันไม่มีตัวกรองแสงใดๆเลยนะครับทำให้แสบตาน้ำตาไหลหักง่ายปอกง่าย เปลี่ยนซะใช้แว่นรุ่นนี้ที่มีตัวกรองแสงอย่างดี เป็นเลนส์กระจกแท้นะครับ เลนส์กระจกแท้ขาโลหะอย่างดีนะ ขาเป็นโลหะอย่างดี เลนส์กระจกแท้กรองแสงทำให้สบายตาทำให้สบายตานะครับเนี่ยนะกรองแสงทำให้สบายตา นี่เลย เปลี่ยนไปที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าแล้วดูแลตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นดูแลเรา ก็ต้องเล่าว่าพ่อกรรชัยเนี่ยเป็นพ่อฮักน้องอิง ยืนหนึ่งมาตลอด สามปีสามฤดูกาลฤดูกาลที่สี่เนี่ยที่ที่เพิ่งจะเริ่มเนี่ย ก็บอสโจให้ย้ายไปดูเป็นผู้จัดการวงสองก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไม่ได้ติดตามลูกสาว แต่ยังทำข่าวคราวเกี่ยวกับหมอรำแต่ไม่ได้ถ่ายลูกสาวเลยต้องบอกเลย เพราะว่าวงมันมันงานไม่ตรงกันแล้วลูกสาวไปไกลพ่อไม่ได้ตามเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ก็หลอยไทยขยันถ่ายคลิปแถวแถวบ้านแถวโดมแถวอะไรพวกนี้ครับ ก็ทำให้ยอดการดูยอดการอะไรเนี่ยลดลงเพราะว่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่ของลูกสาวจะติดตามว่าลูกสาวไปแสดงที่ไหน ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พ่อกรรชัยก็จะถ่ายเอ้าถึงสถานที่โน้นนี้นั่นนั่นนี่โน้น เลยทำให้ช่วงเนี้ยพ่อกรรชัยบ่นว่าตัวเองต้องกินบุญเก่าก็คือ ใช้รายได้เก่าๆที่สะสมมาใช้แล้วก็คลิปที่พ่อกรรชัยถ่ายก็หลักพันนะครับหลักหมื่นมีน้อยคลิปถึงแม้แม้จำนวนคลิปเยอะก็ตาม ผิดกับพ่อฮักคนนี้ที่อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันและก็ เป็นพ่อฮักรุ่นราวคราวเดียวกับน้องอิงน้องอิงสนิทเหมือนกันนั่นคือ พ่อยุทธกับแม่ติ่งนะครับตอนนี้จำนวนคลิปสองคนนี้ถ่ายแล้ว วันหนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบคลิป แล้วจำนวนการดูเพิ่มขึ้นนี่แหละเป็นศึกแท้ๆ <laughs> ว่า พ่อกรรชัยอ่ะ โดนลบสถิติแน่นอนเลยจากการเข้าไปทำคลิปของลูกสาวเนาะเพราะว่าพ่อยุทธแม่ติ่งเนี่ยอยู่กับวงถ่ายกับวงได้ตลอดเวลาอยู่กับลูกสาวตลอดเวลา ถ่ายลูกสาวบางช่วงบางเวลาแล้วก็ถ่ายการอัปเดตหน้างานเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะปริมาณคลิปเยอะขึ้น ลุงถึงได้บอกว่าให้กำลังใจพ่อกรรชัยนะครับถึงแม้จะไม่ได้มาถ่ายลูกสาวก็ยัง ไลฟ์สดทำอะไรลูกสาวนะเป็นช่วงๆอยู่ดี แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่าแม่ เอฟ ซี ก็เข้าใจนะครับว่าอยากติดตามอยากดูลูกสาวก็หันมาดูช่องพ่อยุทธ แม่ติ่งเยอะขึ้นนะเท่าที่ลุงเข้าไปดูสถิติ คลิปเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูด้วยนะแล้วก็ การทำแบบนี้ดีไหมดีมากแข่งแบบดีอะแข่งสร้างกระแสให้กับวงสาวน้อยมันก็ปังพอวงหนึ่งปังก็ไปวงสองปัง จากการ กระทำที่ผ่านมาทำให้เห็นว่า กระแสน้องยังไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็กระแสวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังแรง ไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะ พิสูจน์ได้จากการ เปิดฤดูกาลมาสี่งานห้างานนะครับคน แน่นทุกงานนะ ร้านแตกลุงว่าไม่ต่ำกว่าสี่หรือห้างานมาแล้ว มันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดมากแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น การที่พ่อกรรชัยกับพ่อยุทธช่วยกันทำคลิปแต่ต่างต่างกันตรงที่ไม่ได้อยู่กับลูกสาวทำให้จำนวนการดูการติดตามอาจจะต่างกันได้แต่ ทั้งเขาเรียกแต่ทำให้ ความปังความดังของวงสาวน้อยเพิ่มขึ้นก็เป็นการแข่งที่ดีนะครับ นับถือน้ำใจแข่งกันสร้างรายได้แข่งกันสู้ขอให้มีคลิปลงลุงคงไม่แข่งกับใคร <laughs> คงทำข่าวน้องไปเรื่อยๆเอาดูคลิปสนุกสนานของพ่อยุทธแม่ติ่งและก็ของพ่อกรรชัยแล้วกัน ว่าเป็นแบบไหนนะครับดู
โอ้ย ฝ่าไก่กับไฟจันฝ่าไก่กับไฟจันใจนั่งลำพังกับนี้นอน ลำบ่ได้อง ที่เจ้าอีกแล้วที่ใจลำบากที่นั่นอีหัวกับหัวย้อนไอ้น้องที่เบื่อเธอแทนสาวกันต้องไปทางให้น้ำเดินเป็นใน ชีจะเป็นจะจะเดจะจะเดเอาเซ ทางกำมาชีสา ชีไม่มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าชีมาเอาทำงานจะไม่จมจะไม่ทานจะไม่ตายเอาตาย เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ปาดมาเลยพี่พัน
ฝนฝนตกว่ามันพี่น้องหนีที่จากหมดแล้ว
เต็มคือเก่าเด้พ่อเต็มมางานคือเก่า
มาหลายคือเก่า อบอุ่นครับมาหาพี่น้องทางชลบุรีพี่น้องทางระยอง
ค่ะ
ย่างขวมไปนั่นก็เป็นระยองอยู่ฝั่งนี้เป็นชลบุรี เงือดว่าบัดเนียว นั่นย่างขวมทางไปหันเป็นระยองแล้วบัด
มื้อนี้เต้นแฮงบ่ได้เด้อค่ะแม่ค่ะ
เป็นหยังคะ
คนหลายลาเขิน บ่แม่นมันเป็นน้ำชูจ้าเต้นแฮงบ่ได้
แต่ว่าก็เขาก็เห็นเอ๊ะก็เป็นตาฮักอีหลีแน่เนาะ กดมองหันมองนี่คือไก่น้อยตัวละห้าบาท
ค่ะ สุดหลามางามถึงมันคือไก่หน่อยอยู่บ่แม่
เอาเอามาเลี้ยงในเครื่องมือสีออกหมด
ไก่หน่อยแนวนี้เป็นตาเอาไปเลี้ยงบ่จ้า
เป็นตะเลี้ยงว่าพี่น้อง
แม่ก็มีจีดีแล้วดูสิ
พี่น้องคือเบิ้งลูกสาวข่อยเบิ้งคักเบิ้งแน่แต่เบิ้งแบบ
ขอบคุณค่ะ
เบิ้งแบบตะลึงเลยไหมแต่ว่าเรางามอยู่ดีละมือนี่
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มาย่ามใดเพิ่นก็ต้อนรับสาวหน่อยเป็นอย่างดีแห้งโดยเฉพาะฟ้าฝนเนี่ย
แม่ เออ
มาน้ำตลอด แต่ว่าดีที่เพิ่นเปิดใจให้เฮาเล่นให้เฮาได้พอกันเนาะค่ะเนาะ
แม่ เมื่อคืนเนี่ยตกอุ๋งอิงออกซ้ำนี่แหละฝนตกไล่มาหอดมอนี่ตั้งมือนี่เศร้าก่อน มือนี่เออแสดงว่าไล่ได้อยู่มือนี่
แม่นไปแล้วห่างจักเทื่อเด้อค่ะ
โอ้พวกเราคนได้ของเล่นไหมตัว
จังเป็นเพิ่นมวนอีหยัง
นี่เด้คนได้เล่นเย่อันควนฟูฟูอยู่นี่
ระวังไฟเด้อค่ะเด้อ
เบิดไปเบิดไปถามพี่พ่อเบิดไป
พ่อเบิดแล้วบ่พ่อ นั่น
มีแต่ลมควนเบิดแล้ว
หอนโซ่ลาย่ำใดเบิดย่ำนั่น บ่ทันหลาจักเทื่อ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อม่วนกันต่อกันแล้วกันเด้อจ้า น้องยานหอยน้ำตา ไปฟื้นไฟ
เป็นไง เห็นหรือยังว่าข้อมูลที่ลุงมาเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆของจริงนะครับจำนวนการดูเพิ่มขึ้น แล้วก็จำนวนคลิปเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนจะติดตามลูกสาว เยอะขึ้นด้วย คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย